หวายธรรมชาติเด้อค่ะเด้อ
หวายธรรมชาติพี่น้อง
หวายธรรมชาติเกิดอยู่น้ำสวนตัดออก ตัดออกแล้วเพิ่นกระโปงมาอีกคือเก่า ซ่อมไปพร้อมเด้อนี่ตัดหวายก็ดี
หลายคักเนาะ
ตัดออกไปนี่แล้วกระโปงขึ้นมาอีกคือเก่า
เนี่ยพี่น้องหลายหลาย
แกงกระแซบหวายธรรมชาติ
ให้กลับมาป่วยนะเห็นไหม บอกไว้อยู่
มัน
<laughs> โอ้เร็วก็ช่าง
เดี๋ยวนี้ตลอด
พี่สาวตัดกล้วยพี่น้อง
ตัดกล้วยให้เห็นมันแก่หน่อยอีก
กล้วยงาม โอ้นี่พี่น้อง
กล้วยมันบ่งามมันกล้วยมันจากอันนั้นละ
อยู่พุ่นแห่งรีบไปเบิดเลยว่ะ
เออมันอันนั้นมันเบิดอายุไขมันแล้วมันก็อันนั้นเลย แต่ก็พอได้กินอยู่ ส่วนนั้นก็หลายอยู่
งามๆพี่น้อง ธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ความสุขอยู่กับธรรมชาติ สวยงามมากๆ อันนี้คือต้นหวายพี่น้อง ลูกเต็มต้นเลย บ้านฉันเรียกต้นหวาย บ้านอื่นฉันไม่รู้ว่า เรียกว่าอะไร แต่วันนี้จะพามาดู หมากหวายเด้อพี่น้อง หลายคักดกดกพี่น้อง ต้นเล็กๆ อุ๊ย โมเมนต์มีที่เดียวเด้อพี่น้องข้างคุณจะมี เดี๋ยวพาไปเบิ่ง ดกอยู่เด้อพี่น้อง ต้นนี้แหละที่เห็นพี่สาวเขา ถ่ายออกคลิปอ่ะ วันนี้เรามาถึงที่เลยพี่น้อง นี่ ตรงนี้ก็จะมีกล้วยด้วย นี่แหละพี่น้อง เราจะถ่ายให้ดู นี่พี่น้องดู อ๋อ ห่วย